สวัสดีครับ ผม Clashza สี่หก ตอนนี้ผมอยู่แก่ง เฮ้ยชิวไหมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์ เราจะ ให้ตัวเล็ก เล่นน้ำนะ พาตัวเล็กมาเล่นน้ำกันแต่ละคนนะครับ เรามาดูกันนะครับ เด็กๆจะเล่นกันยังไงดูนะ ไป ไปเลย ไปแล้วครับ ลอยไปแล้ว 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 ลอยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ลอยไปแล้ว ลอยไปแล้ว ลอยไปแล้วนะ ลอยไปแล้วนะ ลอยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอ่อเป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลาเอ่ออีกสิบห้านาทีหกโมงเย็นนะครับ อ่า นี่น้องชาย น้องชายถือทั้งเบียร์ทั้งแก้วเลยนะ
สวัสดีครับ คันยกคันยกครับ
ครับ นะครับ อ่า แก่งนี้แก่งเฮ้ยชิวไหมนะครับ เรามาเที่ยวกันรอบสองแล้วนะฮะ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ กำลังแคปชั่นฟิลเตอร์กันอยู่ นะครับ อ้าว แม่พึ่ง แม่พึ่ง แม่พึ่งอาเร็ว ดีหน่อยครับสวัสดีหน่อยครับ อ้าวสวัสดีหน่อยครับ ทุกคนสวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดี
โอ้โห
เอานัดนายนอนเลย
อ่า นี่คอนเทนต์พาเด็กๆมาเที่ยวกันนะ พากันมายามเย็นนะครับ ก็ไม่ตอนวันนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะช่วงเย็นนะฮะ ก็เริ่มจะกลับบ้านกันนะครับ นะครับนะ น้องชายไม่ยอมมา ยืนกระดกเบียร์อยู่คนเดียวเพลินเลย
เราต้อง
นะฮะยืน
น้อง
เนยเดี๋ยวปิว
ขอถ่ายรูปก่อนได้เช่าปลั๊กได้นะปลั๊กมีพอดีเลยนะ
น้องเช่าพัก
ทุกคน
ห้อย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 คุยด้วยครับห้อยคุยหน่อย
เขาต้องไปคืนนะ
สุดยอดครับที่นี่อาหาร
ปลั๊กเขาต้องไปคืนนะ
ต้องไปคืนมาไม่รู้ เล็กไปจัดการเรื่อง แล้วเพื่อนถ่ายรูปให้หน่อยจะตายแล้ว
เป็นไง เป็นไง คนข้างล่าง เป็นไงมั่ง คนข้างล่าง
เอาลงยังอ่ะ ปวดเยี่ยวอ่ะ ลงยัง
ฮะ
ขอถ่ายรูปก่อนลงเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวผม
คนเดียวเนี่ยถ่ายรูปอยู่เนี่ย
น้ำ เย็นเย็นนะ
เออ เรียกเขามาเด็ก เก้า
อยากลงนะครับ แต่ไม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 ่ลงดีกว่า ลงไปผมเปียกแน่
ไรเหรอ
วิดีโอไงวิดีโอ
ขอถ่ายรูปก่อนทุกคนเหรอ
อืมอืมอืม สาวหลบก่อน
แล้วหลบ คุณหลบคุณหลบ ขาไม่ถึงขาไม่ถึง คุณหลบ คุณหลบก่อนขอถ่ายรูปก่อน
วันนี้เราก็มากันแบบชิวๆนะครับไม่มีอะไรมาก คนก็เริ่มน้อยเริ่มจะกลับบ้านกันแล้วนะฮะ เริ่มเริ่มจะกลับบ้างเริ่มเริ่มจะเบาบางนะครับก็ไม่มีอะไร วันนี้ก็กลับบ้านพรุ่งนี้ก็จะทำงานกัน นี่ครับนพดลหำห้อยฮะ
ไปดิไปเล่นดิ
ฮะ อ๋อเอาเลย เหมายังเหมายัง คนเดียวเลยครับหนึ่งขวด <laughs> ชิวๆชิวๆครับ วันนี้คนบางๆไม่เยอะแล้ว ก็จะมี
ว่าจะย้ายโต๊ะย้ายมานี่ไหม
ไม่รู้ดิได้หมดแหละ อ่าก็จะมีแบบตั้งแคมป์กันด้วยอะไรกันด้วยนะครับ เฮ้ยชิวไหมนะฮะ แคมปิ้งนครนายกนะครับ แอดนครนายกเข้ามาดูกันได้นะฮะ ครับ งั้นวันนี้เอาแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าถ้ามากันอีกหรือว่าจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวคอย